มาอยู่กันต่อค่ะกับรายการ Modern Life นั่นเองนะคะ และช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารร้อนๆกัน และข่าวสารร้อนๆในสัปดาห์นี้จะเป็นอะไรไม่ได้เลยค่ะ นอกจาก Bangkok International Motor Show 2013 ค่ะ
ใช่แล้วนะครับผมสำหรับนะฮะวันนี้นะครับเราจะได้พบกับคุณจตุรนต์โกมลมิตรนะครับท่านก็เป็นรองประธานฝ่ายการจัดงานนะครับบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 34 นั่นเองจะเป็นยังไงไปพบกับท่านกันเลยครับ
ช่วง Modern News
และตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณจตุรนต์โกมลมิตรรองประธานการจัดงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 34 กันนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะฮะอยากจะถามนะครับคอนเซปต์หลักของงานในปีนี้หน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ปีนี้นะครับว่าของทีมงานจริงๆ เราใช้คำว่า State of Automotive Fashion
ครับ
นะครับ หรือพูดง่ายๆว่ามันก็คือแฟชั่นแห่งโลกยนตกรรมเรื่องของแฟชั่นของ ยนตกรรมเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ
ครับ
คนที่จะดูรถดูอะไรก็ตาม ก็จะดูเรื่องของรูปทรงถูกต้องกับความชอบของตัวเองไหมหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
ครับ
แต่เราทราบไหมว่าภายในของรถการดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโชว์ความเร็ว การโชว์น้ำมัน การโชว์ความร้อนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับ มันแฝงไว้ด้วยเรื่องของ แฟชั่นที่เกิดขึ้น
ครับ แล้วทีนี้งานในปีนี้นะฮะมีความแปลกใหม่หรือว่าความแตกต่างจากครั้งที่แล้วยังไงบ้างครับ
ถ้าพูดถึง ความแปลกใหม่นะครับของการจัดงานเรื่องของ
ครับ
บางกอก International Motor Show ของเราเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีความแปลกใหม่ทุกปีหรอก
ครับ
เพราะว่ามันคือการโชว์เรื่องเทคโนโลยีนะครับ มันก็คือความแปลกใหม่ของเทคโนโลยีที่มีการพัฒนาแล้วก็นำสิ่งที่ดีที่สุดของแต่ละบริษัทนะครับ
ครับ
เข้ามาโชว์
ทีนี้ถ้าเกิดพูดถึงความเปลี่ยนแปลงในโลกของยานยนต์เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ
ครับ
ในฐานะที่เป็นผู้จัดงานครับการจัดงานแต่ละครั้งมีความยากง่ายยังไงบ้างครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ถ้าเราไม่มีการพัฒนา นะครับ
ครับ
เราไม่มีการใส่ใจ เราไม่มีการตั้งใจในการทำงานเนี่ย
ครับ
งานของเราเนี่ยคงไม่ออกมาเป็นที่ชื่นชอบของประชาชนชาวไทย ดังนั้นบางกอก International Motor Show ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทย ปัจจุบันเนี่ยนะครับ 5 ปี 6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยข่าวทั่วโลกนะครับ ในอาเซียนก็ดีนะครับ ในภูมิภาคนี้ถูกบรรจุไปอยู่ใน World Calendar แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำขึ้นมานะครับของ Bangkok International Motor Show ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยครับ มันเป็นความภูมิใจของ คนไทยที่ ออกไปทั่วโลกครับ
ครับผมแล้วรถที่เป็นไฮไลท์ของงานในครั้งนี้ล่ะครับมีรถอะไรบ้างครับ
เแบบที่เป็นข่าวออกไปนะครับการเปิดตัว
ครับ
World Premiere นะครับก็คงจะไม่พ้นเรื่องของ Toyota Vios นะครับ
ครับ
ซึ่งก็เป็นการเปิดตัวครั้งแรกนะครับ แล้วก็ส่วน ในภาคภูมิภาคอาเซียนเนี่ยก็จะมีทั้ง Ford เองที่เอาตัวทั้ง Echo แล้วก็ของค่าย Mercedes-Benz เองก็เปิดตัว
ครับ
E-Class ครั้งแรกของอาเซียนเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกหลายรุ่นนะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อ ทั้งก่อนหน้างานประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ ทั้งค่ายเยอรมันก็ดีค่ายญี่ปุ่นก็ดีค่าย ทางยุโรปนะครับผมว่าในงานบางกอก International Motor Show คราวนี้นอกจากจะเป็นการที่ผู้ชมได้เข้ามาสัมผัสรถรุ่นใหม่ๆแล้วนะครับยังมีคอนเซปต์อีกตั้ง 3-4 ค่าย
ครับ
ที่นำเข้ามานะครับมีอยู่ในงานบางกอก International Motor Show ของเราครับ
อยากจะฝากนะฮะให้กับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ตอนนี้นะครับที่มีความสนใจอยากจะเข้าชมงานนี้กันหน่อยครับ
ทีมงานเราเองเนี่ยเราเป็นคนจัดนะครับ เราเองต้องเดินทางเสียเวลานะครับปีหนึ่งเนี่ยมีไม่ต่ำกว่า 4-5 ครั้งที่เราออกไปดูงานมอเตอร์โชว์ทั่วโลกนะครับเดินทางไปไม่ว่าจะเป็นโตเกียวแฟรงก์เฟิร์ตปารีสมอเตอร์โชว์เจนีวามอเตอร์โชว์ นะครับหรือมอเตอร์โชว์ในภาคเอเชียทั้งหมดเนี่ยในบางกอก International Motor Show ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไฮไลท์ของบริษัทรถยนต์ทั่วไปไว้ในบางกอก International Motor Show ของเราครับ
ครับผมก็คุณผู้ชมครับฝากงานดีๆแบบนี้เอาไว้ด้วยนะฮะกับงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 34 Street of Automotive Fashion แฟชั่นแห่งโลกยนตกรรมนั่นเองนะครับผมวันที่ 27 มีนาคมถึงวันที่ 7 เมษายนนี้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับคุณจตุรนต์โกมลมิตรมากที่มาร่วมพูดคุยกันนะครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอยู่กันต่อกับรายการ Modern Life ครับ